มาถึงจังหวัดราชบุรีทั้งทีนะครับ จะพลาดเรื่องของโอ่งมังกรไปได้ยังไงล่ะครับ เรื่องของโอ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ห่างจากเขางูประมาณ 11 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวใหม่ เชิงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น ก็คือเจ้าโอ่งมังกรอันเลื่องชื่อนี่แหละครับ จริงๆ แล้วเนี่ยโอ่งมังกรได้ถือกำเนิดบนแผ่นดินไทยมากว่า 80 ปีแล้วเชียวนะครับเนี่ยโอ้โหนานมากๆเลย ที่นี่เราจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราชบุรีในสมัยก่อน ไปกันเลยครับ ว้าว <laughs> อุ้ย อ๋อ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับ
เป็นโอ่ง welcome drink เสิร์ฟพร้อมน้ำสมุนไพรด้านในนะคะเป็นน้ำเก๊ก้ฮวยค่ะ
โอ ขอบคุณมากครับ โอ่ง welcome drink ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ เยี่ยมเลย โอ้
สวัสดีครับคุณโจ๊กเกอร์สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เรื่องของโอ่งครับ
เรื่องของโอ่งนี่แสดงว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในโอ่งอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเรื่องของโอ่งเนี่ยแหละครับคือที่ที่เราจะได้เข้ามาศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของราชบุรีกัน
ว้าวใช่แล้วโอ้โหขออนุญาตนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อตรินครับ
คุณตริน ผมกำลังจินตนาการอยู่ว่าตอนนี้ผมลงไปอยู่ในโอ่ง มันมีเสียงสะท้อนเหมือนเราอยู่ในโอ่งจริงๆนะ
ใช่ครับนี่ก็เหมือนกับเป็นการจำลองบรรยากาศที่ก้องกังวานภายในโอ่ง
ว่าแต่ว่าเรื่องของโอ่งมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องของโอ่งโดยเราจะให้ศึกษาประวัติศาสตร์คร่าวๆของโอ่งมังกรราชบุรีว่ามีที่มายังไงบ้างเติบโตยังไงบ้างโดยผ่านสื่อหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นทางแอนิเมชัน
ครับ อ่าฮะ
หรือเข้าชมพิพิธภัณฑ์เพื่อดูการเติบโตของโอ่งและสำคัญเลยครับเรามีห้องสาธิตการผลิตโอ่งตั้งแต่การปั้นจนถึงการเผาด้วย
คุณตรินครับการที่จะมาเริ่มเยี่ยมชมเนี่ยนะครับมาศึกษาเนี่ยต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนเลย
ขั้นแรกครับพลาดไม่ได้ต้องซื้อบัตรเข้าชมก่อน
<laughs> มีไงครับราคาเด็กราคาผู้ใหญ่ยังไงบ้างครับ
เรามีการแบ่งราคาในหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเด็กแล้วก็มีเป็นราคาพิเศษกรณีซื้อแพ็กเกจหลายอย่างรวมๆกัน
ครับครับ
แต่ถ้ามาในช่วงนี้ครับแนะนำซื้อเป็นแพ็กเกจอยู่กับเราครึ่งวันเราจะมีกิจกรรมพร้อมแล้วก็มีขนมเบรกคอยให้บริการด้วย
เท่าไหร่ครับต่อหนึ่งคน
แพ็กเกจของเด็กนะครับ
ครับ
750 บาท แต่ว่าสำหรับผู้ติดตามเราจะคิดเพิ่มแค่ท่านละ 150 บาทเท่านั้นเอง
ก็คือโดยประมาณคือ 900โดยประมาณก็คือผู้ใหญ่หนึ่งท่านเด็กหนึ่งท่านอยู่ได้ครึ่งวันเลย
ใช่ครับ อยู่ได้มากถึงครึ่งวันเลยครับ
แล้วถ้าอย่างผมมาคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
ถ้ากรณีมาคนเดียวเนี่ยเราก็จะมีแพ็กเกจคอยแนะนำครับสำหรับคนที่ต้องการร่วมกิจกรรม paint โอ่งปั้นโอ่งเราก็จะรวบเป็นราคาอีกราคาหนึ่งอย่างเช่นเข้าชมด้วย paint ด้วยปั้นด้วยเราก็จะมีราคาแจ้งชัดเจนไว้ที่จุดจำหน่าย
ครับ ครับ
ticket ครับ
อ๋อ โอ่งมังกรเป็นโอ่งที่มีกันเกือบทุกบ้านทุกครัวเรือนก็ว่าได้นะครับสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าโอ่งมังกรทำไมต้องมาจากราชบุรีผมแอบกระซิบถามคุณตรินมาให้แล้วนะครับเพราะเอกลักษณ์ของดินสีมันปูที่ได้ชื่อว่าเป็นดินที่ดีเหมาะแก่การทำโอ่งและมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นบวกกับความใส่ใจของช่างในทุกขั้นตอนการผลิตจากดินธรรมดาธรรมดานะครับก็ได้กลายเป็นโอ่งมังกรที่มีลวดลายสวยงามถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เลียนแบบได้ยากนะครับ โอ้โห
เชิญเลือกที่นั่งเลยครับ
อันนี้คือ ห้องแอนิเมชันที่บอกเหรอครับ
ใช่ครับนี่คือห้องแอนิเมชัน
โอ่ง theater โอ้
เอาละครับ
ครับผม
โดยห้องนี้ครับ เราจะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องของโอ่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โดยจะเป็นคำตอบและเป็นการเกริ่นนำว่า
ครับ
ทำไมราชบุรีต้องพูดถึงโอ่งมังกรแล้วทำไมพอพูดถึงโอ่งมังกรปุ๊บ
ครับ
จังหวัดราชบุรีก็คงเป็นคำพูดแรกๆที่ลอยเข้ามาในหัวกันเลยทีเดียว
ห้องแรกที่ผมกับคุณตรินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือห้องชมแอนิเมชันน่ารักน่ารักที่ให้ความรู้เรื่องราวความเป็นมาของโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรีเหมาะกับเด็กๆอย่างมากเลยนะครับเนี่ยถ้าน้องคริสกับน้องเคลสมาจะต้องชอบแน่ๆเลยนะครับส่วนห้องต่อไปถือว่าเป็นกิมมิคของที่นี่เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปย้ำอีกครั้งนะครับไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปครับไม่ว่าทีมงานจะขอร้องยังไงพี่ตรินก็ยืนยันว่าอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาของตัวเองเท่านั้นนะครับโอ้โหผมนี่สงสัยแล้วเนี่ยว่ามันคือห้องอะไรกันแน่เนี่ย ถึงกับโอ่งเลยทีเดียว ไม่ใช่โอ่งเดี๋ยวถึงกับอึ้ง เข้าใจแล้วคุณจินครับว่าทำไมห้องนี้เนี่ยถึงห่วงนักห่วงหนาอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครมาต้องเข้าห้องนี้มันคือห้องที่เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโอ่งทั้งหมดต้องบอกว่าโอ้โห ผมเล่าได้นะข้างในเนี่ยจะมีโอ่งตั้งแต่ยุคแรกๆที่เข้ามารวมถึงลวดลายต่างๆที่มันมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยรวมถึงโอ่งหนึ่งใบเนี่ยที่เป็นโอ่งที่มีความพิเศษมากๆที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วคิดว่า
ได้ครับ
คงจะไม่มีการสร้างขึ้นมาอีกแล้วก็ได้ก็คือมันคงจะมีใบเดียวในโลกใบนี้
นี่แหละครับเราเจอแล้วนะครับนี่คือพี่หนึ่งครับหรือที่เราเรียกว่าไส้หู้ช่างปั้นจากโรงงานโรงโอ่งเรืองศิลป์นั่นเองครับ
โอ้โห นี่กำลังปั้นอยู่เลยเหรอครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ที่เห็นดินตรงนี้ครับเป็นดินของราชบุรี
อ๋อ
เป็นสีนี่แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าสีมันปูหรือดินเหนียวแดงกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านขั้นตอนกรรมวิธีในการหมักและบดให้เป็นท่อแบบนี้แหละครับ
ดูเฮ้ย Amazing
ดูง่ายดูไวใช่ไหมครับเทคนิคนี้อาจจะต้องเรียนมากกว่า1
ครับ
ปีนะครับ
คือเราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรช่วยในการทำคือมันมีเครื่องจักรช่วยหมุนแต่ว่าเนี่ยคือมือล้วนๆ
มือครับใช้แรงมากไหมสังเกตกล้ามเนื้อแขนครับ
ครับ
โอ้โห ยังไม่ทันได้กระพริบตาเลยนะครับพี่หนึ่งของเราก็ปั้นโอ่งเสร็จไปแล้วหนึ่งลูกครับ ต้องฝึกกี่ปีถึงจะปั้นที่รวดเร็วรูปทรงสวยงามแบบนี้ละครับเนี่ย
อันนี้คือตัดเหรอครับแล้วก้นมันไม่ทะลุเหรอครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ตรงนี้ผมขอจับแป๊บหนึ่งได้ไหม
นิดนึงนะครับโอ่งยังนิ่มนิ่มแค่ไหนครับลองดูครับ
เพราะว่าเพิ่งปั้นเป็นดินมันก็คือดินเหนียวนะ
ใช่ครับ
มันยังไม่แข็ง
ยังนิ่มอยู่เลย
เข้ามาอีกหนึ่งห้อง
หลัง นี่คือห้องที่สาธิตการติดลายและขั้นตอนอื่นๆต่อจากการปั้นนั่นเองนี่แหละครับคือพี่แตนครับ
อ๋อ
ช่างฝีมือในการติดลายครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
แล้วถ้าพูดถึงจังหวัดราชบุรีก็พลาดไม่ได้เลยลายมังกรนั่นเอง ส่วนมากก็จะเป็นงานฝีมือของช่างในการติดลายทั้งนั้นเลยครับ
มาถึงห้องนี้นะครับเราจะได้พบกับพี่แตนช่างฝีมือในการติดลายสวยๆลงบนโอ่งอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับพี่แตนยังบอกกับผมอีกว่ากว่าจะฝึกฝนติดลายได้สวยงามขนาดนี้ต้องใช้เวลาและความชำนาญฝึกฝนอย่างน้อยนี่ปี2 ปีกันเลยนะครับผมโอ้โหนานเหมือนกันนะครับเนี่ย เดินชมมากันก็เยอะแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำกิจกรรมของตัวเองกันบ้างแล้วนะครับแหมตื่นเต้นจังเลย
ตรงนี้เป็นแป้นแบบโบราณครับซึ่งเราทำมาเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆวันนี้เราจะกลับมาสัมผัสบรรยากาศการหมุนแบบโบราณกัน
โอเคมันต้องหมุนไหมครับหมุนซ้ายหมุนขวาซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ทิศทางการหมุนต้องเป็นทางนี้เท่านั้นครับ
คือทวนเข็มนาฬิกา
ใช่ครับ
โอ้โห ดูท่าทางการปั้นโอ่งนี้จะเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับสำหรับผมเล่นซะเหงื่อตกเลยครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะกับเด็กๆสักเท่าไหร่นะครับกิจกรรมอันนี้แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเพราะว่าที่นี่นั้นเขายังมีกิจกรรมอื่นๆที่เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างการปั้นโอ่งด้วยวิธีโบราณก็คล้ายๆกับการปั้นดินน้ำมันนั่นเองนะครับและกิจกรรมง่ายๆอย่างเช่นการเพ้นสีโอ่งเหมือนที่ผมกำลังตั้งใจทำอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไดโนเสาร์น้อยของผม ก็ เรียบร้อยครับก็ง่ายๆไอ้ตรงนี้ถือว่าสบายหน่อยเพราะว่ากิจกรรมที่เราใช้ทำเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้ยากละไม่ได้เหมือนขึ้นทรงโอ่งละอันนี้คือเป็นโอ่งเล็กๆนะครับที่ว่าขึ้นทรงไว้สำเร็จแล้วเราก็มีหน้าที่แค่มาขีดเขียนวาดระบายอะไร เด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็จะได้วาดรูปตามที่เขาอยากจะวาดวาดอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ
นอกจากกิจกรรมน่ารักน่ารักแล้วนะครับที่นี่นั้นเขาจะมีร้านอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยแต่หน้าตาเนี่ยไม่ธรรมดาแบบนี้ว้าวน่ากินสุดๆไปเลยครับเนี่ย
ครบถามว่าผมชอบเมนูไหนบนโต๊ะใบนี้ผมชอบหมดครับทุกเมนูดีหมดแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าผมว่าที่เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของ การทำคือทำส่วนทำ นะครับรสชาติก็ส่วนรสชาติแต่ว่าเขาไม่ปล่อยผ่านรายละเอียดโดยเฉพาะเนี่ยปลากระพงทอดน้ำปลาจานนี้ดูฮะ มีการจัดจานที่ผมถือว่าไม่ธรรมดานะการจะทอดปลาแล้วดัดตัวขนาดนี้นะครับทุกอย่างให้ความสำคัญกับรายละเอียดแล้วก็มันมีความเป็นศิลปะในการทำอาหารนี่แหละครับว่าศิลปะในการทำอาหารซึ่งร้านนี้เขามี
ถือว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีครบทุกอย่างเลยนะครับได้ทั้งความรู้ได้เห็นขั้นตอนในการปั้นโอ่งในสมัยก่อนและที่สำคัญเราได้ลงมือทำกิจกรรมด้วยตัวเองผมขอบอกเลยนะครับว่ายากมากแถมที่นี่นั้นนะครับยังมีร้านอาหารร้านกาแฟร้านของฝากไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวครบทุกรูปแบบทั้งคนไทยและคนต่างชาติอีกด้วยครับ